สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนทาโร่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเองค่ะ ซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีเมษค่ะ เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจ๊ะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะจ๊ะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า เจ็ดดาบ เดอะสตาร์ สองเหรียญ เดอะซัน เจ็ดดาบนะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความลับเยอะนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ชอบเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวให้คนอื่นฟังนะ เป็นคนที่มีความลึกลับ มีเสน่ห์น่าค้นหานะคะ หรืออีกในนึงนะ คนไหนที่คิดไม่ดี คิดร้ายกับคุณ หรือว่าแอบแทงข้างหลังคุณเนี่ย คุณก็จะสามารถจับได้แล้วก็รู้ทันนะคะ แล้วก็จะรู้วิธีในการจัดการกับคนเหล่านั้นที่คิดไม่ดีกับคุณได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เซนส์แรง แล้วก็มองคนออกมองคนขาดนั่นเองนะคะ เดอะสตาร์นะมาบอกว่าคุณจะมีชื่อเสียงนะทางด้านการงานนะ แล้วก็มีคนเนี่ยคอยสนับสนุนคุณทางด้านการงาน เพราะด้วยความที่คุณเนี่ยนะอาจจะเป็นคนที่มีฝีมือ และก็มีความสามารถหลากหลายนะ สามารถนะแก้ไขหรือว่าจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็อีกในนึงนะ คนไหนที่ทำธุรกิจตัวเองนะ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ธุรกิจของคุณอาจจะมีชื่อเสียง มีคนรู้จักเยอะมากขึ้นนั่นเองนะคะ สองเหรียญนะมาบอกว่าคุณเนี่ยนะจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินนะ แล้วก็รู้วิธีในการบริหารจัดการทางด้านการเงินนะคะ ถึงแม้ว่า ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะแต่คุณก็สามารถ balance และก็บริหารจัดการได้ดี วางแผนการเงินได้ดีนั่นเองนะคะ The Sun นะมาบอกว่าชีวิตคุณจะสดใสนะจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะเพราะด้วยความที่คุณเนี่ยนะเป็นคนที่มีความแบบ ตั้งใจที่จะทำอะไรเนี่ยคือคุณจะต้องทำออกมาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้ตามที่คุณมุ่งหวังหรือว่าวางแผนไว้นะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะมีโอกาสมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียวนะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีก Wheel of Fortune The High Priestess นะคะ The World สิบไม้นะคะ Wheel of Fortune นะมาบอกว่าคุณนะอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยช่วยเหลือคอยคุ้มครองคุณนะแล้วก็อาจจะมีโอกาสนะได้โชคใหญ่ลาภใหญ่นะแบบสิ่งที่คุณเนี่ยคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงก็จะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะคุณอาจจะมีโอกาสนะได้รับข่าวดีทางด้านการงานนะอาจจะมีข่าวที่คุณเนี่ยคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ The High Priestess นะคะมาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่สวยหน้าตาดีหน้าตาหล่อนะเป็นคนที่บุคลิกภาพดีแล้วก็เป็นคนที่มีความลับเยอะมีความลึกลับนะเป็นคนที่แบบ มีโลกส่วนตัวสูงมากนะแต่ด้วยความที่คุณเป็นแบบนี้แหละทำให้คุณเนี่ยดึงดูดเพศตรงข้ามหรือว่าเพศเดียวกันสูงมากนะคะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวอยู่เฉยๆก็มีเสน่ห์นะโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะก็ให้คุณเนี่ยใช้เสน่ห์ไปในทางที่ถูกต้องแล้วเสน่ห์นี่แหละจะทำให้คุณเนี่ยสามารถนะแบบมีความมั่นคงทางด้านการงานดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ The World นะมาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งทางด้านภาษามากกว่าหนึ่งภาษาก็ได้นะเป็นคนที่แบบ พูดภาษาได้หลากหลายภาษานะหรือว่าอาจจะทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างประเทศก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่รอบรู้รอบด้านเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะทำให้คุณเนี่ยนะสามารถนะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆทางด้านงานหรือว่าทางด้านรอบตัวของคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวเอาตัวรอดได้ดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่รู้ทันคนนั่นเองนะคะสิบไม้นะคะหรือว่าสิบคทาคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่ทำงานแบบสุดติ่งสวินิโก้เลยทีเดียวหรือว่าเป็นคนที่บ้าคลั่งงานนะเป็นคนที่มีความสามารถมากกว่าหนึ่งอย่างนะแล้วก็อาจจะได้รับผิดชอบงานเยอะๆนะมากกว่าคนอื่นเพราะด้วยความที่คุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงหรืออาจจะเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายเจ้านายอาจจะเห็นผลงานคุณนะเขาก็เลยมอบงานที่สำคัญสำคัญหรือว่างานยากงานหินให้กับคุณนะซึ่งคุณก็สามารถรับผิดชอบออกมาได้ดีแล้วก็สามารถทำออกมาได้ดีเช่นกันนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถมากนะเป็นตัวท็อปของแบบบริษัทเลยทีเดียวนะจ๊ะสามเหรียญนะคะ Page of Pentacles The Hermit นะจ๊ะ เก้าดาบสามเหรียญนะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีคำพูดที่โดดเด่นนะหรือว่าเป็นคนที่พูดมีเสน่ห์นะพูดอะไรใครก็เชื่อใครก็นับถือเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่รู้จริงพูดจริงทำจริงนะคะแล้วก็เวลาที่คุณพูดอะไรเนี่ยนะก็มีแต่คนเนี่ยนะแบบชื่นชมแล้วก็แบบตอบรับนะคะในสิ่งที่คุณพูดนะเพราะด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่รู้จริงนะคะใช้คำพูดถูกวิธีนะคะซึ่งทำให้คุณเนี่ยนะสามารถนะแบบ คุยกับคู่ค้า partner แบบลงตัวนะแล้วก็เขาเนี่ยนะแบบตกลงเซ็นสัญญากับคุณได้เลยเพราะว่าคุณแบบเตรียมการหรือว่าวางแผนในการพูดดีนั่นเองนะคะ Page of Pentacles นะคะมาบอกว่าคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กทำให้คุณเนี่ยนะมีความมั่นคงทางด้านการเงินการเงินไม่ติดขัดหมุนเวียนดีเพราะว่าคุณมีการวางแผนหรือว่าบริหารจัดการทางด้านการเงินได้ดีนั่นเองนะคะ The Hermit นะมาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งคนฉลาดนะเป็นคนที่เก่งวิชาแก่วิชามีความรอบรู้รอบด้านนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ สุขุมวางตัวดีนะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงใช้เหตุและผลนะคะในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยมีคนเคารพยำเกรงคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะเก้าดาบนะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสนะทำอะไรมักจะจริงจังนะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มี ความคิดที่จะต้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะหรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะคิดมากนะทั้งๆที่บางเรื่องเนี่ยนะยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำไปแต่คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดกลัวว่าสิ่งที่คุณทำไปแล้วจะแบบออกมาไม่ดีหรือว่าผลงานแบบออกมาไม่ดีพอนั่นเองนะคะคุณอย่ากังวลไปเลยนะสิ่งที่คุณทำนั้นนะจะได้รับผลสำเร็จแน่นอนเพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำงานละเอียดรอบคอบแล้วก็เป็นคนที่จริงจังนะสิ่งที่คุณทำนะได้รับผลสำเร็จที่คุณต้องการแน่นอนนะจ๊ะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะของชาวราศีเมษเป็นยังไงนะคะ Six of Wands หรือว่าหกไม้นะคะ Temperance นะคะแล้วก็ The Devil นะจ๊ะ Six of Wands หรือว่าหกไม้นะคุณจะได้รับคำชื่นชมเชยชมนะจากลูกน้องบริวารหรือว่าจากเจ้านายนะคะแล้วก็งานคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีโอกาสที่ดีเข้ามาหาคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ Temperance นะมาบอกว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงนะหรือว่ามีการโยกย้ายนะหรืออาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะแล้วก็สิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไปนี้คุณจะมีความสำเร็จแล้วก็แบบชีวิตคุณจะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ The Devil นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะแบบ มีเจ้านายนะหรือว่าคนรอบข้างลูกน้องบริวารเนี่ยคอย support คุณนะทางด้านการงานอาจจะช่วยแบบด้วยความเสน่หาก็ได้หรือว่าช่วยด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งคนมีความสามารถก็เป็นได้เช่นกันนะคะซึ่งงานนะคะในเดือนนี้นะคุณไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามีคนช่วยเหลือเยอะแยะมากมายนะคะไม่ค่อยมีอุปสรรคเลยนะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นยังไงบ้างนะสี่ดาบนะจ๊ะ King of Pentacles นะแล้วก็ Queen of Cup นะคะสี่ดาบนั้นมาบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คิดมากเครียดกังวลนะในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะแล้วก็กลัวว่านะจะบริหารจัดการทางด้านการเงินเนี่ยไม่ดีพอนะเดือนนี้คุณไม่ต้องกังวลนะสิ่งที่คุณคิดมากกังวลนั้นนะคุณจะสามารถผ่านไปได้แน่นอนเพราะว่าคุณรู้วิธีในการวางแผนการเงินนั่นเองนะคะ King of Pentacles นะมาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะอาจจะมีเงินเก็บมีเงินสำรองอยู่แล้วนะแล้วก็รู้ช่องทางในการหาเงินนะคะทำให้การเงินคุณเนี่ยนะมีความมั่นคงมากๆเลยทีเดียวนะคะติดขัดฝืดเคืองเนี่ยจะไม่มีในชาวราศีเมษนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าคนไหนอาจจะมีแบบมีค่าใช้จ่ายเยอะก็ตามนะแต่คุณก็สามารถบริหารจัดการได้นะจ๊ะ Queen of Cup นะมาบอกว่าคุณเนี่ยนะจะรู้วิธีในการบริหารจัดการทางด้านการเงินทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนเวียนดีนะแล้วก็หาทางออกให้กับการเงินของคุณได้ดีนะคะแล้วก็รู้วิธีบริหารจัดการได้ดีนั่นเองนะ สามารถนะเอาตัวรอดได้ดีนะคะก็ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างแต่คุณก็สามารถหาทางออกได้นะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะเดี๋ยวแนนจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะสี่ไม้นะหรือว่าสี่คทานะคะ The Hierophant นะคะ Eight of Wands นะคะสี่ไม้หรือว่าสี่คทานะคุณเนี่ยนะอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนนะส่วนความรักนะคุณยังไม่โฟกัสนะคะคือขอทำงานก่อนนะคะ The Hierophant นะคุณคิดว่านะถ้าเมื่อไหร่ถึงเวลาหรือว่าแบบ จังหวะของคุณที่จะได้รับนะเดี๋ยวก็จะแบบเข้ามาเองหรือว่าถึงเวลาที่คุณจะเจอเนื้อคู่นะเดี๋ยวจักรวาลก็ส่งมาเองนะคุณคิดแบบนั้นนะคะ Eight of Wands นะคุณเนี่ยมุ่งในเรื่องของงานนะคะแล้วก็อยากจะสร้างฐานะให้มั่นคงก่อนนะส่วนความรักนั้นนะจะเข้ามาตอนไหนเนี่ยนะคะเดี๋ยวจักรวาลก็จะส่งมาให้เองนะคะคือคุณไม่ได้โฟกัสนะคือคุณอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ฐานะทางด้านครอบครัวเนี่ยให้แบบเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วก็ทางด้านการงานดีก่อนนะส่วนความรักนั้นเดี๋ยวถึงเวลาจะเข้ามาเองนะคะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ สิบถ้วย เจ็ดถ้วย Eight of Pentacles นะคะสิบถ้วยนะมาบอกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยนะแบบมีความสุขแล้วก็มอบความรักที่ดีต่อกันมากๆนะเข้าใจซึ่งกันและกันใช้เหตุผลคุยกันนะถึงแม้ว่าอาจจะมีทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้างแต่ว่าก็ยังมีความรักที่มั่นคงต่อกันมากๆเลยทีเดียวนะคะเจ็ดถ้วยนะมาบอกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยนะอาจจะมีอะไรที่ทำแบบเยอะแยะมากมายนะอาจจะมีงานที่จะต้องแบบทำเยอะนะแต่ก็สามารถบริหารจัดการได้นะแล้วก็สามารถให้เวลาต่อกันได้ดีนั่นเองนะอาจจะมีบ้างที่แบบง้องแง้งที่อีกฝ่ายว่าแบบทำงานหนักแต่ว่าก็สามารถบริหารจัดการได้แล้วก็แบบ สามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาต่อกันนั่นเองนะคะ Eight of Pentacles นะมาบอกว่าคุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งนะแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินหรืออาจจะเป็นคนที่แบบรู้ช่องทางในการหาเงินนะทำให้การเงินคุณเนี่ยแบบหมุนเวียนดีนะคะซึ่งเหตุผลนี้ก็อาจจะทำให้คุณทั้งคู่นะแบบ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้เพราะว่าเหมือนแบบสร้างความมั่นคงต่อกันนะคะก็อาจจะแบบมีปัญหาน้อยมากๆเลยทีเดียวนะถ้าหากมีก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆนะคะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นหนักนะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็ดไม้นะ Page of Swords Strength นะคะเจ็ดไม้นะคะมาบอกว่าให้ระวังนะคะในเรื่องของการทำงานหนักนะคะอาจจะแบบปวดหลังนะคะหรือว่าอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ได้นะคะต้องระวังด้วยนะคะ Page of Swords นะมาบอกว่าให้คุณเนี่ยนะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็พยายามออกกำลังกายเยอะๆนะคะแล้วก็พยายามแบบ ทานอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วจะช่วยให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะเพราะพื้นฐานของคุณเนี่ยนะก็เป็นคนที่สุขภาพดีอยู่แล้วนะคะ Strength นะคุณสามารถควบคุมหรือว่า control นะสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่แบบแรงหรือไม่แรงก็ตามแต่คุณก็สามารถรู้วิธีในการเยียวยาแล้วก็รักษาทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยดีไม่มีปัญหานั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่าคำแนะนำนะคะของชาวราศีเมษเป็นยังไงนะจ๊ะ The Moon สองไม้นะคะแล้วก็ ห้าไม้นะจ๊ะ The Moon นะคะมาบอกว่าถ้าหากคุณมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจนะคะเกี่ยวกับความรักหรือว่าคนรักเนี่ยนะจะต้องหันหน้าคุยกันนะอย่าเก็บเงียบไว้คนเดียวนะอาจจะอึดอัดนะพออึดอัดมากๆนะแล้วก็แบบเก็บไปเยอะเกินไปนะอาจจะไม่ไหวนะอาจจะทำให้ทะเลาะกันรุนแรงได้นะต้องระวังด้วยนะคะสองไม้นะคะ คุณจะมีความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานนะงานคุณเนี่ยจะไปได้สวยมากนะจะมีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเพราะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งคนฉลาดมีความสามารถที่โดดเด่นนะและก็มีความสามารถที่แบบปังมากๆนะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแบบสุดติ่งสวิลิโก้เลยทีเดียวนะคะห้าไม้ให้ระวังในเรื่องของนะแบบความคิดเห็นนะคะในเรื่องของงานที่ไม่ตรงกันนะคะก็พยายามแบบคุยกันเยอะๆนะแล้วก็พยายามแบบ เปิดรับความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะอย่าแบบเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นหลักนะอาจจะเกิดปัญหาทะเลาะได้เช่นกันนะต้องระวังแล้วก็ควบคุมอารมณ์ใจกว้างให้มากๆแล้วคุณจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้แน่นอนนะจ๊ะเอาล่ะนะก็จบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจ๊ะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักและที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ